ดนัยโต้เดือดสนธิใหญ่ฟัดเล็ก ถ้าทำแล้วราคาดูแพงขึ้นพี่ทำไปเลย คุณดนัยนะฮะได้บอกว่าพี่สนธิกรุณาเนี่ยพูดถึงหมาแก่ว่าหยุดจัดรายการนะจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย สั้นๆนะพี่ฟังน้องนะพี่มีธงเคลียร์ไปก็ไม่มีประโยชน์นะอย่างที่สองเนี่ยถ้าพี่ทำแล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่าใหญ่ฟัดเล็ก และคุณดนัยนะยังทิ้งท้ายอย่างดุเดือดเลยนะคะบอกว่าแล้วราคาของพี่เนี่ยถ้ามันดูแพงขึ้นในสายตาใครบางคนเนี่ยพี่ทำไปเลยเต็มที่ถ้าทำให้ราคาที่แพงขึ้นเนี่ยเข้าใจได้ไม่ว่ากันค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 4 มีนาคมนะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านายดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือว่าหมาแก่นะผู้ดำเนินรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้ประกาศก่อนอ่านข่าวว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของหมาแก่โดยจะกลับมาอีกทีเมื่ออะไรต่ออะไรดีขึ้นนะคะรับทราบตามนี้ซึ่งในช่วงไลฟ์สดนะช่วง 11 โมงเนี่ยก็จะยังไปทำอยู่นะซึ่งตนเนี่ยจะพักไปสักระยะให้อะไรต่ออะไรเนี่ยดีขึ้นนะคะทั้งนี้เนี่ยนายดนัยนะไม่ได้บอกเหตุผลชัดเจนนะสำหรับการเลิกจัดรายการในครั้งนี้นะแต่นายดนัยเนี่ยมีแอบบ่นว่าปวดหลังในรายการนะซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกจัดรายการหรือไม่นะคะอย่างไรก็ตามนะรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะโดยพิธีกรคู่ของนายดนัยนั่นก็คือนางสาวอมรรัตน์นะคะยังมาจัดรายการตามปกติค่ะแล้วก็ต่อมานะเมื่อช่วงเวลา 12:30 น.นะรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand หมาแก่ก็ได้ชี้แจงค่ะบอกว่าหยุดพักงานชั่วคราวนะโดยระบุบอกว่าด้วยความเคารพผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยยึดโยงอยู่กับความเป็นรายการเจาะลึกทั่วไทยหมาแก่จะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยเจาะลึกทั่วไทยก็ยังอยู่นะฮะจิตวิญญาณเดิมๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมองไปในเชิงของระบบจะดีกว่าไหมมองในเชิงขององค์กรตัวผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เปิดการแสดงภายใต้องค์กรที่ชื่อว่าเจาะลึกทั่วไทยจิตวิญญาณหรือเจตนาของเจาะลึกทั่วไทยไม่ได้เปลี่ยนไม่ว่าใครจะเวียนมาอยู่ตรงนี้รับทราบกันตามนี้ถ้าถามว่าทำไมจะหยุดจัดรายการมันก็คงหลายเหตุผลนะตลอดการทำงานด้านนี้เนี่ยแรงปะทะมันก็มีเข้ามาตลอดแรงปะทะที่เข้ามาเนี่ยมีสัก 2-3 เหตุปัจจัยด้วยกันนะคะปัจจัยแรกเนี่ยเขาบอกว่าต้องเข้าใจก่อนว่ารายการแบบเจาะลึกทั่วไทยสไตล์นี้เนี่ยมันเป็นรายการที่ต้องออกแรงชกหนักมากนะคะบางครั้งเนี่ยเราเห็นหน้าจอเราเนี่ยชั่วโมงครึ่งเท่านี้ใช่ไหมครับแต่เบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยมันยาวมากเราอาจจะเห็นว่าวันละชั่วโมงครึ่งสัปดาห์ละ5วันแต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังของการถ่ายทำรายการเนี่ยทำงาน 24 ชั่วโมงแล้วก็ 7 วันกว่าจะได้อะไรต่ออะไรมานำเสนอนะเมื่อต้องออกแรงชกเยอะเนี่ยมันก็ใช้ร่างกายสมบุกสมบันนิดนึงนะคะอย่างแรกที่เข้ามาปะทะหนักๆเลยก็คือสภาพร่างกายนอนน้อยพักผ่อนน้อยมันเหนื่อยอย่างจบรายการ 9:30 นเนี่ยถ้าไม่มีไลฟ์สดเนี่ยก็ต้องกลับมาคุยกับลูกน้องประชุมต้องฝืนสังขารทุกๆคืนเนี่ยถ้าสามารถเนี่ยก็ต้องนัดหมายแหล่งข่าวเพื่อที่จะหาข้อมูลแล้วก็ นับวันในการทำงานก็ยากขึ้นนะการทำรายการมานานเนี่ยข้อดีมันก็คือมีข้อมูลไหลมาจากทุกทิศทุกทางนะแต่มันก็อันตรายอะไรที่เข้ามาทุกทิศทุกทางเนี่ยมันก็มีฟิลเตอร์ที่ดีต้องมีการกลั่นกรองที่ดีต้องมีการสอบถามซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมั่นใจต้องชั่งน้ำหนักแหล่งข่าวด้วยนะทำให้การทำงานเนี่ยต้องออกแรงชกพอออกแรงชกมันก็เหนื่อยร่างกายก็กร่อยนะอย่างที่สองเนี่ยเขาบอกว่าทำรายการสไตล์นี้เนี่ยถ้าถามว่าถ้าไม่มีแรงกระแทกทางการเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีเป็นธรรมชาตินะเพียงต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่กับมันให้ได้คำว่ากลุ่มการเมืองบางทีเนี่ยมันก็ไม่แฟร์เวลาเราพูดถึงเนี่ยเรามักจะโฟกัสไปที่นักการเมืองแต่ความหมายของผมเนี่ยมันมากกว่านักการเมืองกลุ่มทุนที่มีการกำหนดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยข้าราชการที่มีอำนาจแฝงนะในบางมิติที่เราเนี่ยเข้าไม่ถึงบีบเราไม่ได้ก็บีบคนข้างตัวเราก็มีนะนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เหนื่อยเมื่อเลือกเส้นทางนี้ก็ต้องเจออย่างนี้นะอย่างที่3เนี่ยเขาบอกว่าภาวะทางธุรกิจนะพูดอย่างไม่โกหกเลยรายการข่าวหนักๆแบบนี้เนี่ยหาสปอนเซอร์ยากเขาก็ไม่อยากให้ภาพของเจาะลึกเนี่ยที่มันดุดันที่มันน่ากลัวไปติดกับสินค้าของเขาเนี่ยที่ผมพูดตรงๆว่ามันก็ยิ่งเป็นถ้าร่างกายวีคหนักอยู่แล้วเจอปัญหานู่นปัญหานี่ก็ยิ่งวีคหนักเข้าไปอีกนะสรุปแล้วเนี่ยรายการยังอยู่นะแมวสาวเนี่ยก็ยังอยู่ผมสัญญาได้อยู่อย่างนึงว่าไอ้กลับมาเนี่ยมันกลับมาแน่แต่สัญญาไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ต้องดูบริบทแล้วก็สภาพจิตใจแต่ระหว่างที่หยุดไปเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งจากข่าวสารมันก็เป็นนิสัยของการหาข่าวที่ผมสงสัยแล้วก็รอไม่ได้ก็จะต้องส่งสัญญาณมาให้แมวสาวก็แล้วกันนะซึ่งต่อมาค่ะทางเพจของคุณสนธินะเพจคุยทุกเรื่องกับสนธินะได้โพสต์ข้อความบอกว่าหมาแก่เดี้ยงหยุดทำรายการเจ็บกายและช้ำใจนะเมื่อวันที่4มีนาคมนะที่เขาบอกว่าเขาโพสต์ว่านายดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือว่าหมาแก่ผู้ดำเนินรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้ประกาศก่อนวิเคราะห์ข่าวว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของหมาแก่โดยจะกลับมาอีกทีเมื่ออะไรต่ออะไรเนี่ยดีขึ้นนะรับทราบตามนี้นะคะงั้นก็ว่าไปปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่านะ ข่าวว่าสาเหตุที่หมาแก่หยุดจัดรายการมาจากอาการโรคกำเริบหนักจากเหตุหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดแล้วก็เจ็บมากแล้วอีกสาเหตุอาจมาจากความไม่สบายใจกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะถูกร้องทุกข์กล่าวโทษพัวพันคดีเว็บพนันมินนี่นะซึ่งหมาแก่กับบิ๊กโจ๊กเนี่ยสนิทสนมกันมากแล้วก็หมาแก่ก็ให้การยกย่องบิ๊กโจ๊กเสมือนกับนายกับบ่าวนะมักเรียกเทพโจ๊กเทพโจ๊กทุกคำนะอันนี้คือที่เพจของคุณสนธินะเขาได้โพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็ล่าสุดนะเมื่อวานนี้วันที่5มีนาคม 2567 นะทางคุณดนัยเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะบอกว่าน้องๆรู้สึกไหมว่าชีวิตหมาแก่เนี่ยมันน่าสงสารจริงๆจะนอนก็ตามไม่หลับไอ้คันจะตายมันก็ตายตามไม่หลับนะมีอะไรมาหลอกหลอนตลอดพี่หมาแก่เนี่ยจะเว้นวรรคจากการจัดรายการสักระยะก็ถูกตีความกันไปเยอะมากนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องโทษตัวเองว่าพูดสั้นไปนิดนึงดังนั้นในเช้าวันนี้เนี่ยขอเบียดเวลารายการฝืนสังขารมาเคลียร์ให้ยาวขึ้นสักนิดนะเริ่มจากคุณสมศักดิ์เจียมนะ เขาบอกว่าตั้งข้อสงสัยเขาว่าที่หยุดจัดรายการเนี่ยเพราะมาจากการนำเสนอข่าวบิ๊กแดงกราบบังคมทูลลาออกจากรองเลขาพระราชวังและก็รองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ขอเคลียร์ว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยแล้วก็2นะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเคลียร์เลยแล้วก็อัปเดตข่าวกันตรงนี้เลยว่าไม่ใช่อยากจะกราบบังคมทูลลาออกนะแต่ว่าบิ๊กแดงเนี่ยได้ลาออกไปแล้วเพราะว่าถวายงานไม่ไหวจริงๆนะคะประเด็นต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กแดงนะบินไปรักษาตัวที่อเมริกาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่าจะบินกลับไปรักษาตัวที่อเมริกาเป็นครั้งที่2แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยบิ๊กแดงก็เป็นคนไข้ประจำของรามาธิบดีอยู่แล้วนะแต่ต้องบินไปฟังความเห็นที่2จากแพทย์อะไรประมาณนั้นนะคะนอกจากนายสมศักดิ์เจียมแล้วนะคะ คุณดนัยนะยังพูดถึง คุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะเรื่องที่บอกว่าพี่สนธิเนี่ยกรุณาพูดถึงหมาแก่หยุดจัดรายการ จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายสั้นๆนะพี่นี่เขาบอกงี้นะพี่ฟังน้องนะพี่มีธงเคลียร์ไปก็ไม่มีประโยชน์อย่างที่สองเนี่ยถ้าพี่ทำอย่างนี้เนี่ยใหญ่ฟัดเล็กแล้วราคาของพี่เนี่ยมันดูแพงขึ้นนะในสายตาของใครบางคนเนี่ยพี่ทำไปเลยเต็มที่ถ้ามันทำให้ราคาของพี่เนี่ยแพงขึ้นเข้าใจได้ไม่ว่ากันผมจะพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะหมาแก่เดี้ยงจริงๆกระดูกคอเสื่อมเส้นประสาทก็ถูกทับนะแขนข้างซ้ายเนี่ยมีปัญหานะถึงขั้นว่าตักข้าวเข้าปากเนี่ยยังมีปัญหาเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอคำตอบสุดท้ายจากหมอว่าจะต้องรักษาด้วยศาสตร์ไหนวิธีการแบบไหนนะซึ่งก็ตอบไม่ได้ว่าจะใช้เวลาฟื้นฟูตรงนี้นานแค่ไหนนะคะอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงของคุณดนัยนั่นเองนะเรื่องต่อไปจะมีเหตุการณ์อะไรหรือว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอีกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ